สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับอัพแพรวนิสต้านะคะ วันนี้อัพจะมา recap นางงาม ที่เพิ่งจบไปเมื่อเช้านี้นะคะ ซึ่ง <laughs> ขอทิชชู่ อ่ะต่อซึ่งสาวงามที่คว้ามงกุฎครั้งนี้ไปนะคะนั่นก็คือสาวงามจากประเทศเม็กซิโก ที่ได้ครอบครองตำแหน่ง Miss Universe 2020 ไปในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ แต่ตัวแทนเราก็ทำได้ดีเต็มที่แล้วว่าเอาจริงๆไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าน้องก็เต็มที่ในทุกๆวันนะคะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะว่านี่คือหนึ่งความคิดหนึ่งมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่เกี่ยวกับนางงามและแฟชั่นนะคะ ออกตัวไว้ก่อนนะฮะเรามาเริ่มต้นกันที่ชุดประจำชาติกันดีกว่าค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วชุดประจำชาติเนี่ยมันก็มีสวยหลายชุดมากๆเลยนะเอาจริงๆแล้วว่าเริ่มต้นจากชุดของประเทศอินโดนีเซียซึ่งของอินโดนีเซียก็คือได้ inspiration มาจากมังกรโคมาโดนะคะที่มีเยอะแยะมากมายในประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความเก๋ของชุดนี้ก็คือการติดระบบไฮดรอลิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นไฟ ลิ้นของมังกรที่แลบด้านรวมไปถึงเกล็ดของมังกรที่ปักอยู่บนเสื้อนะถ้าเจาะ in detail จริงๆแล้วเนี่ยชุดอ่ะโหวิจิตรบรรจงมากมีความดีไซน์ความแบบ art งานศิลปะ ที่แฝงอยู่ในชุดแบบรายละเอียด detail เต็มไปหมด ต้องลองไปดูแบบ เปิดขยายโอ้โหตายละสวยตาแตกนะคะอ่ะต่อไปชุดที่2เอาให้ชุดที่ 2 ของประเทศเซาท์แอฟริกานะคะชุดของเซาท์แอฟริกาเนี่ยคือก็มีเรื่องเล่ามี detail ต่างๆ เพราะว่า ลายผ้าข้างหลังอะค่ะเขาให้เด็กๆเนี่ยเด็กๆก็คือมาวาดรูปแล้วเอารูปต่างๆเนี่ยไปพิมพ์ลงมาลายผ้า แล้วก็มาทำเป็นชุดออกแบบดีไซน์ รวมไปถึงการดีไซน์ตรงช่วงเอวใช่ไหมเห็นลงไปตรงกระโปรงนั้นเนี่ยเป็นแบบที่ร้อยเป็นเส้นๆเนี่ยทำให้หุ่นดูเซ็กซี่ดูสวยงามมากเนี่ยคือการดีไซน์ที่โดดเด่นจริงๆนะคะ ส่วนต่อไปก็ต้องให้ชุดของยูเครนยูเครนก็คือการใช้เทคนิคของ paper cut นำกระดาษมาทำเป็นชุด สร้าง pattern ใหม่ สร้างชุดที่ create มากครีเอทีฟสุดๆ อันนี้ก็ต้องให้เขาใช่ไหมคะ ชุดที่ 4สำหรับตัวอัพนะคือก็ไม่ค้านสายตา เพราะว่าถ้าใน part ของชุดที่ทำมาแล้วสวยแบบสวยสะกดเนี่ยก็มีหลายประเทศเหมือนกัน แต่คิดว่าชุดของเวเนซุเอลาเนี่ยโอ้โห ออกมาได้อย่างเงี้ย สวยคำเดียว และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือชุดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best National Costume นะคะนั่นก็คือชุดของประเทศเมียนมานั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วชุดนี้มันไม่ใช่ชุดหลักนะคะ เพราะว่าชุดหลักจริงๆแล้วก็คือมีการสูญหายระหว่างการเดินทางพร้อมชุดราตรีก็กลายเป็นชุดนี้แทน ซึ่งแต่ชุดนี้ความเลิศก็คือสามารถบอกตัวตนบอกเล่าเรื่องราวของประเทศเมียนมาได้อย่างชัดเจนและตรงโจทย์ตรงเหตุการณ์ที่สุด เป็นอะไรที่ ตายละบอกเล่าเรื่องราวที่ดีมากอ่ะมาดูกันต่อไปค่ะ มาต่อไปอุ้ยตายละ feel เหมือนไอ้นี่เลยผู้ประกาศข่าวสาว อ่ะมาฮะ ชุดต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องชุด prelim นะคะซึ่งชุด prelim เนี่ยเราก็มีชุดเด่นๆเก๋ๆสวยๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเอาเรื่องมาเด่นๆประมาณสัก5ชุดละกันเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าที่ชุดของประเทศอินโดนีเซียชุดของอินโดนีเซียนะคะก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศอินโดนีเซียเองก็คือเกี่ยวกับพวกป่าฝนเกี่ยวกับธรรมชาติใช้สีเขียวสร้างแบบสร้างพลังนะคะซึ่งดีไซเนอร์ของอินโดนีเซียเนี่ยก็คือชื่อว่าเดียนาบุตรีนะคะก็คือเป็นดีไซเนอร์เซเลบริตี้นั่นแหละ และเทคนิคของการปักต่างๆโดยการเพชร Swarovski สีเขียวเนี่ยที่ปักลงไปกว่า1,000 เม็ดเนี่ยปักข้อชุดในชุดนั้นดูมีดีไซน์ที่โดดเด่นมากเขาเรียกว่าปักตาแตกปักตาหลุดปักให้แบบเอ้ยไม่ต้องนอนแล้วตายอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะต่อไปนะคะต่อไปชุดที่2เอาไปให้ชุดของประเทศอินเดียหลายคนจะบอกว่าชุดของอินเดียนะก็แบบโอ๊ยตายแล้ว มันดูเรียบอ่ะมันดู plain ๆอ่ะมันดูธรรมดาแต่อยากจะบอกว่าชุดของอินเดียนั้นน่ะเป็นชุดที่ส่งเสริมให้นางงามดูสวยชุดไม่แย่งซีนชุดตอบโจทย์ใส่มาแล้วอ่ะชุดพยายามที่จะส่งเสริมให้นางงามอินเดียนั้นน่ะสวยสะกด First impression แรกนะคะที่นางงามอินเดียเดินออกมาเนี่ยโอ้โหตายแล้วต้องบอกว่า stunning มากถึงแบบโอ้ สวยแล้วยิ่งมอง detail ดูดีๆนะคะคือจะเป็นการปักคริสตัลไล่ตั้งแต่สีอ่อนแล้วไล่ขึ้นไปสีเข้มถึงข้างบนทำให้ส่งเสริมให้นางงามอินเดียนั้นดูสวยสะกดทุกสายตามาก ต่อไปนะคะเรามาเลือกให้ที่ชุดของประเทศเปรู ที่เลือกให้ประเทศเปรูเนี่ยก็คือรู้สึกว่าชุดและเสื้อผ้าหน้าผมลงตัวมากและสวยสะกดทุกสายตามาก complete มากทำให้น้องดูโดดเด่นในการ see-through การปักคริสตัลตรงแขนหรือแม้กระทั่งว่าลายคริสตัลตรงเอวตรงเส้นเอวต่างๆเนี่ยทำให้น้องดูสวย stunning มากก็ต้องยอมรับจริงๆและชุดที่4ที่ให้ค่ะชุดนี้เป็นชุดที่เป็นอีกหนึ่งชุดที่ชอบมากๆเหมือนกันนั่นก็คือชุดของประเทศเซาท์แอฟริกานาตาชาเนี่ยมีเซาท์แอฟริกาเนี่ยก็คือก็จะแบบมีรูปร่างที่แบบช่วงท่อนบนใหญ่แขนใหญ่ขาใหญ่อะไรเงี้ยรูปร่างที่แบบค่อนข้างจะมีความหนานิดนึงนะคะแต่ชุดเนี้ย โอ้โหตอบโจทย์มาก ปิดจุดด้อยและเปิดจุดเด่นแขนใหญ่ใช่ไหมได้ฉันทำถุงมือสีเขียว velvet ขึ้นมาตรงนี้บังแขนเล็กอ่ะ ตัวใหญ่ใช่ไหมได้ฉันทำครอเซ็ตปักคริสตัลทั้งตัวปักบึ้มลงมาและมีลายเส้นชี้ลงนำทางไปอีกฟากหนึ่งทำให้ตัวสูงละหงดูผอมเพรียวชุดสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือชุดของประเทศไทยนั่นเองค่ะชุดของน้องอแมนด้านะคะเป็นของแบรนด์วาเลนเทียนั่นเองซึ่งชุดนี้มี inspiration มาจากตัวอแมนด้าเองนะคะเป็นลายพลุ และความเก๋ของชุดนี้ก็คือพออแมนด้า turn หันหลังแล้วปุ๊บเนี่ยคริสตัลที่ปักตรงใต้ก้นเนี่ยค่ะทำให้ส่งเสริมให้อแมนด้าดูสะโพกยกเดินหมุนตัวปั้งทุกอย่างคือคิดมาแล้ว เหมือนกันค่ะตอนนี้คือช่างปักก็ได้นอนตุยอยู่โรงพยาบาลนะคะไม่ได้เป็นโควิดนะคะตาแตกตุย <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ จบแล้วชุด prelim ทั้ง 5 ชุด แต่จริงๆก็มีสวยหลายชุดแหละ แต่ก็บางชุดก็มีเขาเรียกว่า mood tone ที่ไปในทิศทางเดียวกันก็เลยเลือกชุดเด่นๆมา recap นะคะต่อไปเป็นชุด final กันบ้าง ซึ่งชุด final เนี่ยก็เลือกจาก 10 สาวงามที่ได้เข้ารอบนะคะ ซึ่งประเทศแรกที่รู้สึกว่าอุ้ยตายละชุดมีความสวยและโดดเด่น ส่งเสริมนางงามนั่นคือชุดของประเทศปัวโตริโก ชุดของปัวโตริโกก็จะเป็นชุดสีขาวสวยงามเป็น see-through ปักคริสตัลตรงนี้ค่ะตรงตัวตรงไหล่ตรงอกเอวขึ้นไปชุดท่อนบนนะคะ ข้างล่างเป็นสีขาวเป็นเส้นเดินออกมาแล้วสวยพลิ้วไหวโอ้โหตายแล้วมาก ชุดส่งให้นางงามปัวโตริโกนะคะดูสวยโดดเด่นที่สุด ต่อไปเป็นชุดของอแมนดาที่มีชื่อชุดว่าอันดามันนะสื่อถึงสาวชาวเกาะแบบน้องอแมนดานะคะที่เติบโตในท้องทะเล เป็นไข่มุกอันดามัน ซึ่งตายแล้วส่งมาแล้วส่งเสริมนางมากเดินออกมาแล้วสวยสะพรึงยืนตึ้ม นี่แหละคือข้อดีของชุดที่ส่งเสริมนางงามนะคะที่สามารถทำให้นางงามนั้นสวยและดูชายที่สุดในวันของเขาในวันสำคัญนะคะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยขอชมอีกหนึ่งทีกับชุดของเซาท์แอฟริกาคือชุดอำลาตำแหน่งของแม่ตุ่นสีนั่นเอง ชุดแม่ตุ่นดีมาก จริงๆแล้วอ่ะอย่างเราอ่ะเราเป็นแฟนคลับใช่ปะเราดูนางงามมาตั้งแบบตั้งนานอย่างเดี๋ยวปีที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหแต่ละชุดตุ่นดีมาก และรอบนี้ค่ะ ชุดที่ตุ่นเดินออกมาก็ส่งเสริมบุคลิกตุ่นให้ตุ่นออกมาแล้วแบบ perfect สวย และยังบอกเล่าเรื่องราวของ ชนชาติเซาท์แอฟริกาได้ดี เป็นการตอบโจทย์การรวบรวมได้แบบได้ดีมากๆเลย เอาละค่ะ recap ก็จบเพียงเท่านี้ไม่รู้ว่าจะโดนใจของคุณผู้ฟังหรือเปล่า แล้วก็มีอะไรเราสามารถเม้นแชร์กันด้านล่างได้นะคะ และท้ายนี้ค่ะ ก็อยากฝากกำลังใจนะคะ ให้น้องอแมนด้านะคะว่าso proud of you มากๆ น้องอแมนด้า น้องได้ทำเต็มที่มากๆบนเวทีระดับโลกนี้ก็คือทุกคนยินดีกับน้องแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจไปให้น้องนะคะ ส่วนแฟนคลับที่อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถร่วมส่งกำลังใจได้เพียงแค่เมนข้างล่างนี้นะคะ ผ่านช่องทางของนิตยสารแพรวค่ะไปให้น้องอแมนด้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย